สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ หลังจากที่ผมหายกันไปนานนะครับ ก็กลับมาลากลับบ้านนะ นะครับ นี่วันนี้จะมาสอนต่อวัดโวลต์แล้วก็วัดความร้อนแดช LS โนวาเทน่าสมายได้ทุกรุ่นนะ หลักการเดียวของมันก็คือเนี่ยเหมือนกับวัดแบตเลย เดี๋ยวให้ดูนะ ลืมต่อ วัดแบตนะครับวัดแบต หลักการของมันนะ ไอ้นี้วัดความร้อนมันให้สายแดงกับดำมาใช่ไหม แล้วก็อันนี้เป็นสายของวัดแบตให้เราทำการ เชื่อมเนี่ยเอาสีแดง ตรงนี้แล้วก็สาย off run สีแดง ตรงนี้อีกอันหนึ่งเชื่อม3อันนะครับสีแดงหมดเลย แล้วก็มันจะมีสีดำนะครับสีดำ ก็ให้เราทำการลงกราวที่โครงได้เลยนะสีดำนะครับ สีดำเราให้ ลงนี้ สีแดงเราก็ให้เชื่อมกับไอ้สาย off run นี้สีแดงตามสีเลยนะครับ ก็หลักการเหมือนกันนะครับ ส่วน วัดความร้อนเดี๋ยวผมหามุมสวยๆก่อน นี่ ว่าจะติดมุมนี้ดีไหมไม่รู้เดี๋ยวลองดูครับ แล้วก็มันจะให้นี่มาด้วยนะครับไอ้นี่ แดช LS ง่ายเลยนะครับถ้าใครมีแดช LS เนี่ย นี่เห็นไหม ของเดิมโรงงาน นั่นตัววัดความร้อน ที่หม้อน้ำ แล้วก็ที่ฝาสูบ ก็ นี่ตัวอย่าง เราสามารถอันนี้ของเก่านะครับอันนี้ของเก่า เราก็ถอดของเก่า แล้วก็ของใหม่ที่มากับ ชุดเนี้ย เราก็เอามาใส่ได้เลยเราก็หมุนใช้เดี๋ยวค่อยใช้ผ้าพันเกลียวสีขาวพันนะ แบบนี้ ก็ ง่ายๆครับ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูตอนที่ผมได้ทำติดตั้งเสร็จแล้วนะเพื่อนๆนะ ก็โอเคเดี๋ยวสักครู่ครับ อันนี้นะครับผมได้มุมที่ผมต้องการแล้วก็คือมุมนี้นะครับผมก็เลยเอาดอกคาบายมาแต่งให้มันตั้งได้พอดีแบบนี้ นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาเก็บสาย ตรงนี้ให้เข้าวันนี้เดี๋ยว รอดูครับแล้วก็เดี๋ยวรอดูตอนใส่ตัววัดความร้อนด้วยว่าผมจะทำยังไง โอเค ครับหลังจากที่เราได้ นี่ เราได้ปาดตรงนี้ออกแล้วนะครับผมจะติดตั้งแบบนี้ นะครับก็ เอากาวลงได้เลย โอเคเดี๋ยวรอดูตอนติดเรียบร้อยแล้วโอเคครับ โอเคครับหลังจากที่เราได้ทำการวางตำแหน่งแล้วก็เดินระบบไฟเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะได้หน้าตาแบบนี้ นะครับ วัดแบตแล้วก็วัดความร้อนของ แดช LS นี่มันจะง่ายเพราะว่าเรามีตรงนี้ครับ ที่เสื้อสูบของแดชหรือ LS มันจะมีไอ้ตรงนี้อยู่ให้เราถอดของเก่าออกเลยใช้ประแจเบอร์10ถอดออกมาปุ๊บนะครับเดี๋ยวจะทำให้ดู นี่พอเราถอดออกมาแล้ว นะครับมันก็จะมีน้ำอยู่นี่น้ำนี่คือน้ำ ที่ อยู่ในเครื่องนะครับ จากนั้นให้เราเอาเทปพันเกลียว ที่ไอ้นี่มันติดมาให้กับตัว เนี่ย ใส่ได้เลยนะครับแดช LS จะง่ายส่วนรุ่นอื่นถ้าโนวาทีน่าสมายหรือ รุ่นอื่นๆถ้าอยาก ใส่ไอ้นี้นะครับ ต้องทำการเจาะ เสื้อก็ได้ครับ เจาะคลีบมันนะครับนี่เราทำการใส่ไปเลยอันนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่แป๊บนึงนะครับแล้วก็เดี๋ยว เสียบสายไฟอะไรให้ครบแล้วก็เดี๋ยวจะมาให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงโอเค โอเคครับหลังจากที่เราได้ทำการต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ผมจะ test ให้ดู นี่ครับ off run ปั๊บ34 องศา33 องศาเดี๋ยวตัดเครื่องให้ดูนะครับ นี่ มันจะใส่ได้ไม่สุดนะเพื่อนมันจะใส่ได้แค่นี้นะครับ แล้วก็เราก็นี่ครับเดินสายแบบนี้เข้าไปในนุ ประมาณนี้ครับ ก็หลังจากที่ห่างหายไปนานก็ทำคลิปให้เพื่อนดูหน่อย ว่าผมยังอยู่นะครับ โอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ยังไม่ลืมกันนะครับโอเค เดี๋ยวเดือนหน้าเดี๋ยวทำคลิปอะไรเดี๋ยวรอดูแจ้งเตือนได้เลยนะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ